โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลงคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาอัปเดตในเกม ROV นี้นะ ก็เป็นกล่องสกิน Golden เนาะ ลุ้นรับสกินทั้ง 6 สกิน มีไอริ ฉี ซีเนียล ซาฟิล่า ลาวิล แล้วก็ตูเลนเนาะทั้งหมด 6 สกิน เพียง 9 คูปองเท่านั้น มันก็มีสกินของ Esteem ด้วย ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะ ในกิจกรรมนี้มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์ Warrior Pass 13 ที่แบบสุดแรงมาก มันแบบตอน Warrior Pass 13 เนาะ มันคงย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 6 มีนา 2565 ถึง 12 มีนา 2565 นี้เท่านั้น ก็ถ้าใครสนใจสกิน Golden ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ก็เริ่มต้นเพียงกล่องละ9คูปองแล้วว่ามันก็น่าสุ่มดูนะ ก็ลองไปสุ่มกันดูเผื่อได้สกินไง เผลอๆอาจจะได้ Esteem เลยนะ <laughs> ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเข้ามาวันนี้เราจะรีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ ก็คลิกเข้ามาเลยเนาะ ก็เป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกรอบ Warrior Pass ซีซั่น13 สกินถาวรทั้ง 6 สกิน แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่หรือสกินหรือเพชรนะ โดยกรอบโปรไฟล์โอกาสออกที่ 0.20% สกินถาวรโอกาสออก 1.01% ชิ้นส่วนฮีโร่สกินอยู่ที่ 39.60% เพชรอยู่ที่ 59.10% นะ ก็ถ้าใครสนใจสกินไหนก็ลองมาสุ่มกันได้ แต่โอกาสออกการออกกรอบโปรไฟล์นี่ยากนะเนี่ย 0.20% แล้วก็สกินถาวรโอกาสออกอยู่ที่ 1.10% เราว่าออกยากอะ <laughs> แล้วมาดูสิ่งที่น่าจะออกแน่ๆ น่าจะเป็นชิ้นส่วนฮีโร่หรือสกินที่ 39.60% แล้วก็เพชร 59.10% เนาะ อันนี้ก็ Warrior Pass 13 อันนี้ของไอริเนาะ แล้วนี่ตูเลน เป็น Esteem ทั้งคู่เลย 2 อันนี้ และนี่ก็เป็นสกินของลาวิลนะ แล้วก็ต่อไปเป็นสกินของฉี ก็เป็นแนว golden golden เนาะ ทองทองหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นซีเนียล แล้วก็อันนี้ก็เป็นสกินของซาฟิล่านะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาสุ่มกันได้ ที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วนสกินทั่วไป เพชร 10 เม็ด แล้วก็เพชร 20 เม็ดนะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูกันนะว่าแต่ละสกินหน้าตาเป็นไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
Self-enlightenment above all else.
This world will be purged.
Water is the origin of all life.
Perfection. Life. Look into me and see eternity.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็มีทั้งหมด 6 skin อย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองมาลองสุ่มกันด้วยนะ ว่าสำหรับกิจกรรมนี้มันจะออกง่ายหรือออกยาก แต่สำหรับ 1% นี่มันน่าจะออกยากปะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาสุ่มดูแล้วกันเนาะมันจะออกหรือเปล่า ก็ซื้อได้สูงสุด 100 กล่อง 900 คูปองนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้อยๆก่อน เริ่มที่ 2 กล่องก่อนละกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกเป็นอะไรบ้าง จะได้กรอบโปรไฟล์ไหมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูในคลังกันเลยแล้วกัน ก็คลิกเข้ามาได้เร็วๆนี้ skin golden ได้กรอบโปรไฟล์เปล่า <laughs> โอเค กดเลย ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป โอเคครับ เดี๋ยวมาสุ่มต่อครั้งต่อไปกันนะ ก็อยู่ไหนนะ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะ นี่ แล้วกดปึ๊บ อ๋อต่อไปเอา4กล่องกดซื้อเลย โอเคเอาไปดูที่ในคลังกันโอเค ขอให้ได้ skin ขอได้ skin ได้ skin ได้ตูเลนก็จะดีมากนะเอสตีม <laughs> จะเป็นไปได้ไหมนะ ปึ๊บ <laughs> โคตรเกลือเลยโอเคครับเราก็สามารถดูในร้านค้านะ
The Ice Blade shall defend the Dragon Kingdom for me.
ก็มันจะไปเห็นเป็น กล่องโกลเด้นเนาะอยู่มุมขวา ก็สามารถกดซื้อได้เลย ฮึบ โอเคนะกดซื้อเลยนะ
I harness the frosty winds.
ดูสิมันจะได้เป็น skin อะไรเดี๋ยวกดยืนยันเลยแล้วกันแล้วก็เปิดแล้วก็ไปดูกัน โอ้ยขอให้ได้ skin ขอได้รูปโปรไฟล์อะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกลือ <laughs> เอาหมดเลย skin limited ก็ได้นะอะไรก็ได้ <laughs> โคตรเกลือเลยอะ <laughs> โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการสุ่มโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin ที่เรามีเนาะก็จะมีไอริกับลาวิลแหละประมาณนี้โอเคครับถ้าใครอยากดูก็ไปดูพร้อมกันเลยนะ
お初にお目にかかる。よろしく頼む。忍びにとって一番の敵。それはおごり。転戦。
風魔手裏剣。
First blood!
敵
It's my turn! Single me out at your own risk. Look out! Double the pain! Hey! Stop running around! Time to meet your maker! Hey! Stop running around! Time to meet your maker! Time to meet your maker! Hey! Stop running around! Time to meet your maker! Hey! Stop running around! At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon. Look out! I'm the time to meet your maker!
First blood!
Wow, poor you.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะชอบ skin ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือใช้กันไปกี่คูปองได้ skin ก็คอมเมนต์บอกกันได้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย